การรอคอยกำลังจะสิ้นสุดลงแล้วนะครับสำหรับใครที่รอตัวแรงสเปคเทพจากโตโยต้ากับเจ้า Hilux GR Sport หลังเข้ามาโชว์ตัวในเมืองไทยปลายปีที่แล้ว ล่าสุดเผยวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเมืองไทยแล้วนะครับ โดยเป็นเวอร์ชั่นที่ขยับเข้าใกล้ Ford Ranger Raptor มากขึ้น จากการอัปเกรดตัวรถใหม่หลายส่วน เพื่อรองรับการขับขี่ในทางฝุ่นที่ความเร็วสูง นอกจากจะได้ช่วงล่างใหม่แล้ว ยังปรับเครื่องยนต์ดีเซลใหม่อีกด้วยนะครับ เดินเกมเต็มสูบในช่วงท้ายโมเดล Toyota Revo GR Sport ใหม่ ไม่เพียงการตกแต่งและแปะสติกเกอร์เท่านั้น ยังมีการเพิ่มเติมในด้านงานวิศวกรรม เริ่มตั้งแต่ปรับจูนเครื่องยนต์ดีเซลใหม่ในพิกัด สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบ เพิ่มแรงม้าเป็น สองร้อยยี่สิบสี่ ตัว แรงบิดเพิ่มเป็น ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ซึ่งเป็นสเปคเดียวกับ Fortuner GR Sport ที่มีการแนะนำในไทยไปก่อนหน้านี้ จับคู่เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และขับเคลื่อน สี่ ล้อ ทำให้ชุดช่วงล่างต้องมีการอัปเกรดเพิ่มขึ้นอีกด้วย ทั้งการเสริมดิสเบรกสี่ล้อ ขยายช่วงล้อซ้ายขวาให้กว้างขึ้น ซึ่งส่งผลต่อเสถียรภาพการทรงตัว และยังสามารถติดตั้งโช้คอัพด้านหลังนอกแชสซีได้อีกด้วย หากนับเฉพาะกระบะในเมืองไทยตอนนี้จะมีเพียง Ford Ranger เท่านั้น โดยโช้คอัพดังกล่าวจะเป็นแบบ monotube พร้อมชุดปีกนกและสปริงใหม่ ส่วนด้านหลังจะเป็นชุดแหนบ ห้า แผ่น นอกจากนี้ตัวรถยังได้รับการออกแบบหน้าตาใหม่ เพิ่มช่องให้อากาศไหลผ่าน คิ้วล้อขนาดใหญ่มากขึ้น ล้ออัลลอยสีดำขนาด สิบเจ็ด นิ้ว มาพร้อมยางออลเทอเรนเน้นลุย ส่วนด้านหลังจะมี sport bar ดีไซน์ใหม่ หากอ้างอิงจากคันที่มาโชว์ตัวในไทยนั้น พบว่าภายในจะมีหน้าจอสัมผัสแบบใหม่ รวมถึงเพิ่มช่อง ยู เอส บี ใต้ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง สำหรับการเปิดตัวในเมืองไทยนั้น จะมีขึ้น ยี่สิบ มีนาคมนี้ สิ่งที่น่าติดตามคือเรื่องของราคาจำหน่าย โดยรุ่น GR Sport ที่ขายอยู่ในตอนนี้ ค่าตัวประมาณ หนึ่งจุดสามห้า ล้านบาท โดยรุ่นใหม่มีการปรับตัวรถหลายส่วนเลยนะครับ รอชมว่าราคาจะเกิน หนึ่งจุดสี่ ล้านไปไกลหรือไม่ ส่วนตัวไม่ได้เชนที่ได้รับการออกแบบหน้าตาใหม่ รวมถึงรุ่นติดตั้งไฮบริด สี่สิบแปด โวลต์ คาดว่าจะเผยโฉมในช่วงเวลาใกล้เคียงกันนะครับ ซึ่งเราจะติดตามและนำมาอัปเดตทันที